การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนตากพิทยาคม การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในด้านที่ 2 ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของเด็กไทยในปัจจุบัน ที่นอกจากจะต้องมีทักษะทางด้านความรู้แล้ว ต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นหลักนำในการดำเนินชีวิต โรงเรียนตากพิทยาคม จึงพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้ชื่อผลงานวิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติปี 2567 ด้วยรูปแบบ SPESSDSA ขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สู่ความเป็นเลิศ สร้างคนเก่ง คนดีมีคุณภาพ หลักในการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีกระบวนการดังนี้ S SWOT วิเคราะห์ โรงเรียนตากพิทยาคม ได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียน คัดกรองนักเรียน โดยใช้ข้อมูลจากแฟ้มข้อมูลนักเรียน ผนวกกับการสัมภาษณ์และการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน จัดทำแฟ้มข้อมูลรายบุคคลของนักเรียนทุกคน ตั้งแต่แรกเข้าเรียนจนจบการศึกษา และมีการส่งต่อข้อมูล เมื่อนักเรียนเลื่อนระดับการศึกษาในทุกปีการศึกษา P Plan การวางแผน ผู้รับผิดชอบโครงการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมประชุมวางแผน กำหนดทิศทางและเป้าหมาย ในการขับเคลื่อนโครงการ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติโดยการประชุม สร้างความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของการพัฒนา ขับเคลื่อนการดำเนินงาน D ดู ร่วมทำร่วมปฏิบัติ การดำเนินงานตามแผน กรอบงานที่วางไว้ เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ มีจิตสาธารณะ และบำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงการดำเนินงานด้านต่างๆ อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง S Study ศึกษาผลการดำเนินงาน มีการถอดบทเรียน ผลการปฏิบัติงาน วิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติปี 2567 โดยใช้กระบวนการ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเสวนา ตลอดจนการขยายผลการปฏิบัติงาน นำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่น รายงานผลการพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน เป็นแหล่งศึกษาดูงาน เป็นต้น A Act การพัฒนาปรับปรุงหรือพัฒนาการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน คณะกรรมการบริหารโรงเรียนดำเนินการจัดการประชุมหารือทุกสัปดาห์ และติดตามผลการทำงานในแต่ละฝ่ายอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดประชุมสรุปงานเมื่อสิ้นแต่ละภาคเรียน โดยครูที่ปรึกษาร่วมกับครูกิจกรรมนักเรียน หาแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาที่เกิดกับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการวางแนวทางการปฏิบัติงานติดตามการตรวจสอบพฤติกรรมนักเรีย น เมื่อมีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมิน และสรุปผลการดำเนินงาน ในแต่ละโครงการ โรงเรียนได้นำผลการประเมิน ไปปรับปรุงพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต ผลจากการดำเนินงานพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งผลให้นักเรียนมีการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต โดยดำเนินผ่านกิจกรรม อันเกี่ยวเนื่องกับการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย กิจกรรมทางศาสนพิธี รัฐพิธี ให้พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตที่พึงปฏิบัติในสังคม บังเกิดสันติสุขตามหลักการของศาสนา โดยในทุกกิจกรรมจะมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ ปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจที่มีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัว และชุมชนของตน ผู้มีศีลธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำที่ดี ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม การมีทัศนคติหรือมุมมองเชิงบวก ต่อการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี การต่อต้านยาเสพติด มีเครือข่ายความร่วมมือต้านยาเสพติด ช่วยเหลือผู้เรียนและเครือข่ายความปลอดภัย ในการขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน สู่ความสำเร็จด้วยรูปแบบ SPESS DSA มาปรับประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบ ตามระบบกำกับ ตากโมเดล ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้โรงเรียนตากพิทยาคม สามารถสร้างบุคลากรให้เป็นคนที่มีทั้งทักษะความรู้ คุณธรรม จริยธรรม สู่สังคมและประเทศชาติต่อไป